วันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดร.เสริมวุฒิ คุณอมรรัตน์ สุวรรณโรจน์ ประธานกรรมการบริษัทเฉาก๊วยชากังราวจำกัด ร่วมกับ ดร.พัฒนาทรงประดิษฐ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนพรานกระต่ายพิทยาคม นายอานนท์ อภิชาติรากูล ประธานกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนพรานกระต่ายพิทยาคม คณะครู นักเรียน และผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนพรานกระต่ายพิทยาคม จัดงานทอดผ้าป่าโดมเพื่อเด็กและเยาวชนพรานกระต่าย เนื่องในวันคล้ายวันเกิดคุณพรทิพย์อารีรักษ์ เจ้าของตลาดกิมหยง อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ยอดเงินผ้าป่าดังนี้ ดร.เสริมวุฒิ คุณอมรรัตน์ สุวรรณโรจน์ บริจาค ห้าแสน บาท มูลนิธิพงศักดิ์ โดยคุณพงศักดิ์ คุณพรทิพย์อารีรักษ์ บริจาค สองแสน บาท และได้นำขนมปังพร้อมเฉาก๊วยชากังราวตราเพชร เลี้ยงนักเรียนและแขกผู้มีเกียรติ เป็นเงินอีก หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท พุ่มผ้าป่านักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก เป็นเงิน หนึ่งแสนสามหมื่นหกร้อยสามสิบสี่ บาท ผู้ปกครองนักเรียนและชุมชนร่วมบริจาค สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยแปดสิบสี่ บาท รวมทั้งสิ้น แปดแสนเจ็ดหมื่นสองร้อยสิบแปด บาท ในการนี้ นักเรียนโรงเรียนพรานกระต่ายพิทยาคม ทำหน้าที่มัคคนายกน้อย นำปฏิบัติศาสนพิธี อาทิอาราธนาศีลห้า อาราธนาพระปริตร อาราธนาธรรม ถวายข้าวพระ ถวายปัจจัยไทยธรรมตลอดงาน
ขอเชิญทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย และกราบนมัสการพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ อิมินา สกาเลนะ พุทธังอภิปูชยามะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
ลำดับต่อไปขอเชิญสภานักเรียนโรงเรียนพรานกระต่ายพิทยาคม ถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ขอเชิญค่ะ
ทุกท่านกล่าวคำถวายข้าวพระพุทธ และคำถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์ และตั้งนะโมสามจบโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ
สุปพยัญชนะ ส ปันนัง สาลีนัง โภชนัง อุทกังวรัง พุทธัสสะ ปูเชมะ อิมานิมะยัง ภันเต ภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ
วาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง จันโทปนะระโสยะถา มะณิโชติระโส ยะถา
ดร.เสริมวุฒิ สุวรรณโรจน์ขอขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน อาทิ นายสุรสิทธิ์วงศ์วิทยานันท์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกำแพงเพชร พลเอกธงชัยเกื้อสกุล นายกสมาคมผู้ทำคุณประโยชน์เพื่อพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทย นายบุญรักษ์ยอดเพชร อดีตเลขาธิการสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน และกรมอาชีวศึกษา นายอำนวยอภิชาตรากูล อดีตผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สี่สิบเอ็ด ดร.ศักดิ์ชัยเพชรแกมทอง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สี่สิบเอ็ด เป็นต้น ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย โปรดดลบันดาลอำนวยอวยพรให้คุณพรทิพย์อารีรักษ์ เจ้าของวันคล้ายวันเกิด พร้อมครอบครัวและญาติธรรมทุกท่าน ที่ร่วมงานทอดผ้าป่าการศึกษาในวันนี้ ขอให้เจริญในธรรม พบความสงบมีแต่ความสุขทำกิจการใดๆที่เป็นสัมมาชีพแล้ว ขอให้เจริญก้าวหน้าทุกคน ขอเรียนเชิญทุกท่านร่วมสร้างบุญเคลื่อนที่สร้างความดีสู่สังคม หรือร่วมอนุโมทนา บริจาคเงินหรือสิ่งของที่จะมอบให้กับโรงเรียนในโครงการ สามารถบริจาคได้ที่ บริษัทเฉาก๊วยชากังราวจำกัด หรือที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หรือที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง ห้า หก แปด แปด เจ็ด เจ็ด
เอานะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ ค่ะ เอ่อหนูชื่อพรทิพย์อารีรักษ์นะคะ ปลื้มใจมากค่ะที่พวกน้องๆเนี่ยลูกๆทั้งหลายเนี่ยแล้วก็ท่านครูครูบาอาจารย์ท่านผอ.แล้วก็ท่านสสและท่านผู้ใหญ่ทุกท่าน โดยเฉพาะพี่ เสริมวุฒิค่ะกับอาซอค่ะซิมาค่ะที่ที่ดูแลหนูมาตลอดเลยค่ะแล้วก็ให้กำลังใจหนูวันนี้มากๆเลยค่ะขอบพระคุณมากนะคะแล้วก็ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะขอให้อายุมั่นขวัญยืนนะคะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนานะคะ ขอบขอบพระคุณค่ะ
බුද්ධං සරණං ගච්ඡාමි. ධම්මං සරණං ගච්ඡාමි. සංඝං සරණං ගච්ඡාමි.